บ่าวที่สวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางฮานอยประจำวันเสาร์ที่ สิบสอง นะครับเมษายน หกแปด นะครับเสียงแจ้วมาอีกแล้วตอนเช้าๆนะครับผมเนาะ ก่อนอื่นบ่าวที่ขอสวัสดีนะครับแม่ๆสมาชิก เอฟ ซี ค่ะประจำนะขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามมายินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับก็ตามไปต่อไปกันต่อกับแนวทางฮานอยผมประจำวันเสาร์ที่ สิบสอง และในสมาชิกนะครับเออนะครับแป๊บเดียวจะครึ่งเดือนแล้วนะนะครับแป๊บเดียวจะ เข้าสู่เทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับสำหรับในนะครับ เดือนนี้เนาะนะครับช่วงนี้ก็พี่สมาชิกหลายคนหลายท่านเนาะนะครับก็กำลังทยอยเดินทางกลับต่างจังหวัดกันเฉลิมฉลองสงกรานต์กันเนาะช่วงสงกรานต์นี้ยังไงก็ขอให้มีความสุขกันเยอะๆขอให้เดินทางด้วยความระมัดระวังทั้งขาไปและขากลับนะครับผมนะครับเออนะครับเพื่อจะได้ไปเฉลิมฉลองสงกรานต์กันนะครับผมสำหรับในทางฮานอยผมก็นะครับลงให้เป็นประจำทุกวันนะสำหรับทางฮานอยก็อย่าลืม มาเกาะมาเชียร์กันถ้าใครว่างๆในมาชิกนะครับผมอ่ะนะครับ รัฐบาลไทยเดี๋ยวผมสรุปโค้งสุดท้ายให้นะสำหรับทางรัฐบาลไทยเดี๋ยวไปติดตามรับชมไปด้วยกันแล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวมาสรุปกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับแนวทางฮานอยผมเมื่อวานนะเป็นมัดรวมนะแต่ว่าในห้องเรียนผมจะแยกหน่อยให้นะมาชิกสำหรับในห้องเรียนนะนะครับเป็นสูตรเป็นทางนะมาชิกไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะอันนี้เป็นคำเตือนต้องพูดทุกครั้งนะนะครับสำหรับใครจะไปก่อนในห้องเรียนก็ บี ที แปดสองเจ็ด นะนะครับทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็สายด่วนรัฐบาลไทยนะมาชิกนะครับผมทักได้เลยทางแอปเขียวนะจะได้ไม่ตกขบวนเนาะมาดูเมื่อวานเลยเมื่อวานนี้ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยสำหรับในทางผมเนาะผมให้สองกับหก หกกับสองนะเทียบเคียงซีนอมินอยคิดนะพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะ นะครับกาชาติเมื่อวานนะครับ อ่าแปดหนึ่งสี่สามห้า แปดหนึ่งสี่สามห้าก็ไม่ลงนะครับกาชาติผมให้สองกับหก หกไม่โผล่เลยเมื่อวานนะครับสองก็เกือบจะไม่รอดนะนะครับผมอ่านะครับกาชาติไม่ลงแล้วนอกิดอ่ะนอกิดในสองแปดแปดห้าสี่นะครับโอ้โหสองไปอยู่หลักร้อยเลยนะครับวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นเนาะแล้วก็ห้าสี่ไม่ลงนะนะครับแล้วก็พิเศษในสองเก้าสามแปดหนึ่งโอ้โหสองไปอยู่หลักร้อยอีกนะไม่โผล่ไปนู่นเลยนะแต่มาอยู่แต่ไปอยู่หลักร้อยเนาะนะครับแปดหนึ่งไม่ลงนะครับปกติแปดห้าศูนย์ห้าสามนะ อันนี้ให้หกสามเนาะนะครับมาไม่ลงนะครับหกไม่ลงเมื่อวานนะครับผมโอ้โหนะครับ วี ไอ พี นะครับสี่สามเจ็ดสองเจ็ดนะครับให้สองหกในตัวเด่นเนาะนะครับอันนี้สองเก้าเลย นะครับไม่เจาะเมื่อวานนะครับ มาในตัวเด่นนะครับ เนาะ สองลงอยู่นะที่มาเช็คนะครับแต่ไปอยู่หลักร้อยหมดเลย อ่าหลักร้อยกับหลักสิบเนาะนะครับขออภัยในชุดเจาะไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะสำหรับเมื่อวานไม่ลงนะครับผมอ่าทำเต็มที่แล้วสำหรับเมื่อวานวันนี้ตามกันต่อนะครับสำหรับในทางฮานอยผมไปสู่เป็นทางนะชื่นชอบแค่ไว้จดไว้ถ้าไม่ชอบก็ให้ชมเป็นทางไปเด้อทุกๆแนวทางมีเข้าไม่หลุดหมดนะถือว่าคัดแล้วนะครับถือว่าคัดแล้วเด้อ ฮานอยวันนี้เนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์ด้วยนะนะครับผมขอบคุณทุกๆการติดตามจากสมาชิก ไปด้วยกันแล้วกันเนาะฮานอย วัน นี้นะครับวันที่สิบ สองทับอ่า สี่ทับหกแปดเนาะนะครับเออนะครับแป๊บเดียวหยุดเทศกาลสงกรานต์แล้วนะสมาชิกนะครับผม กลับต่างจังหวัดไปเฉลิมฉลองกันแล้วนะครับ เดี๋ยวประกาศสีแดงก่อนนะ มาดูในตัวเด่นผมนะสลับสายออกกำลังกายนะครับผม มาดูในตัวเด่นเนาะ เด่นผมให้ตัวนี้นะสลับในรอบนี้นะครับ สามกับสี่นะสามกับสี่ สี่กับสามจับคู่ได้เลยนะครับในตัวเด่นจับคู่ได้เลยนะนะครับขอให้มาขอให้ลงนะวันนี้เออนะครับขอให้มาขอให้ลงมาเป็นคู่หรือไม่ก็สาม ที่นั่งไปเลยเนาะนะครับจับคู่ไว้ก่อนเลยนะนะครับเด่นสามกับสี่แล้วก็ตามด้วยสองตัวเด่นเป็นสองตัวเนาะ สอง ตัวเด่น สองตัวเด่นในสองตัวมีนะครับ เด่นสามก็จะมี สามสอง สามห้า สามหกนะนะครับอ่าเด่นสี่ก็จะมีนะครับ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะนะครับเบิ้ลนะ สามสามกับสี่สี่นะครับสำหรับทางเบิ้ลชอบไหมชอบแคป เออนะครับยังไงขอให้มาสองที่นั่งสามที่นั่งสำหรับ วันนี้นะ อ่ะมาดูตัวเน้นนะครับมาดูตัวเน้นนะสามสี่สี่สามจะพูดได้เลยนะวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นนะสลับสายออกกำลังกายเนาะสามสองสามห้าสามหกสี่เจ็ดสี่แปดแล้วก็สี่เก้ายังไงขอให้มาในตัวนี้ยังไงขอให้มาในตัวนี้นะนะครับ อ่าสามห้าห้าสามกับ สี่เก้าเก้าสี่ด้วยอันนี้ระวังหกเนาะนะครับเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับนะสลับสายกระดูกหัวผมเอาชุดเดียวพอสี่เก้าสี่หกระวังกระดูกหัวด้วยเนาะนะครับเบิ้ลก็สามสามกับสี่สี่นะครับผมอ่ะขอโชคดีกันสลับในชุดจับคู่เด่นสองตัวสำหรับชุดนี้ถ้ามีกำลังก็ดูแล้วกันนะติ๊กไว้นะครับผม ให้ระวังเบิ้ลไว้อีกนะสำหรับในรอบวันเสาร์อ่ะขอโชคดีกันนะครับผมแล้วก็ตามด้วยสามตัวเด่นเนาะ สาม ตัวเด่น สามตัวเด่นในสามตัวมีนะครับ อ่าสองสามห้านะแล้วก็ ห้าสามหกนะแล้วก็ อ่า แปดสี่เก้านะอ่าชอบไหมสำหรับในชุดสามไม่นั่งสามชุดอีกคือเก้าเนาะ รัฐบาลไทยนะครับอ่านะครับเดี๋ยวผมสรุปโค้งสุดท้ายให้แล้วนะนะครับพี่พี่สมาชิกอย่าลืมติดตามรับชมนะถ้าผมปล่อยคลิปเนาะนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวผมย้อนให้อีกรอบหนึ่งนะสำหรับแนวทาง ฮานอยผมประจำวันเสาร์ที่นะครับสิบสองเมษายนหกแปดวันนี้นะครับผมอ่ะสามสี่สี่สามจะพูดได้เลยวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายเนาะนะครับสามสอง สามห้า สามหก สี่เจ็ด สี่แปดแล้วก็สี่เก้าผมเน้นที่สามห้ากับสี่เก้าด้วยเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับนะสำหรับช่วงนี้ระวังกระโดดหัวหน่อยหกกับเก้าเนาะนะครับเบิ้ลสามสามกับสี่สี่นะ ชอบไหมเบิ้ลวันนี้ยังไว้ใจไม่ได้สลับหางเบิ้ลเมื่อวานนี้มาแปดแปดเฉพาะกิจเลยนะครับสลับหางเบิ้ลเนาะนะครับอ่ะขอโชคดีกันสลับชุดจับคู่เด่นสองตัวสามตัวเด่นก็มีสอง สาม ห้า ห้า สาม หกแล้วก็แปด สี่ เก้านะครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับในทางฮานอยผมยังไงขอมาสองที่นั่งสามที่นั่งเลยสำหรับวันนี้จะได้ปุ๊บปุ๊บปังปังกันยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่ๆสมาชิกทุกคนไปด้วยกันแล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวมาลุ้นปังกันขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากสมาชิกขอบคุณทุกๆการติดตามจากพี่ๆสมาชิกที่มาติดตามใหม่นะครับไว้เจอผมที่ต่อไปนะครับช่วงสงกรานต์นี้ก็ยังไงก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับสวัสดิภาพกันทุกๆคนเนาะนะครับขอมีความสุขกันเยอะๆในสมาชิกในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับไว้เจอกับผมที่ต่อไปขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
Let it rain. Mm, let me talk to you. Come on. Shawty got the apple bottom jeans.